สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Channel Patternman อีกเช่นเคย และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงอาชีพ Paladin ครับผม ในตอนที่สร้างอาชีพ Paladin นะครับ จะต้องมาที่กลุ่มของสาย Explorer แล้วก็กดสร้างตัวละครในหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเลเวลสิบ ตอนที่เราเป็น Beginner นะครับ ให้เรามาที่เมือง Pelion และเข้าไปที่ Warrior Sanctuary นะครับ ที่นี่จะพบกับ เอ็น พี ซี Dance with Balok เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นสาย Warrior ได้นั่นเองนะครับ เมื่อเลเวลสามสิบ นะครับ จะมีให้เลือก สาม สายคือ Fighter Page และ Spearman นะครับ ให้เราเลือกเป็น Page นะครับ จะสามารถเปลี่ยนเป็น Paladin ได้นั่นเอง มาดูกันที่สกิลแรกนะครับ สกิลแรกชื่อว่า Warrior Leap หรือว่าที่เรียกกันในเกมโดยทั่วไปก็คือ Flash Jump นะครับ ก็คือการกดกระโดดก่อนแล้วกดกระโดดซ้ำอีกทีหนึ่งในจังหวะที่อยู่กลางอากาศนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแบบนี้ เป็น Mobility พื้นฐานของอาชีพนะครับ ต่อไปนะครับ Upper Charge หรือว่า Up Jump ที่เรียกกันในเกมนะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นปุ่มไว้ในปุ่มตั้งค่าแบบนี้นะครับ ในปุ่มที่เราถนัด จากนั้นก็ให้เรากดตามปุ่มที่เราตั้งเลยจะดีกว่านะครับ จริงๆมันจะสามารถกดด้วยการกดขึ้นค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Attack ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าการกดแบบตั้งค่าเนี่ยจะเร็วกว่านะครับ ต่อไปนะครับ สกิลที่ชื่อว่า Leap Attack สกิลนี้จะเป็นการ fall มาแบบรวดเร็วนะครับ หรือว่าตกลงมาอย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยมันจะมีระยะของของมันนะครับ ประมาณนี้ และที่เด็ดเลยนะครับสำหรับสกิลนี้ก็คือมันเป็น teleport นั่นเองนะครับ และเราสามารถใช้สกิลนี้ทะลุเลเซอร์ของโลตัสได้ด้วยนะครับ แล้วก็วิธีกดเนี่ยก็คือสามารถตั้งค่าเป็นสกิลปุ่มตั้งค่าได้เลยนะครับ หรือว่ากดแบบโจมตีแล้วก็กดเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสกิลกึ่ง Passive กึ่ง Active นะครับ ชื่อว่า Holy Charge สกิลนี้เนี่ยจะมี buff ขึ้นมาที่มุมบนขวาจอนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีโดนศัตรู และความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็คือจะเป็น buff เพิ่ม damage แล้วก็ผลของการ heal นะครับ แต่ว่าผลของการ heal เนี่ยจะไม่รวมกับ potion นะครับ โดย damage ของมันเนี่ยจะ stack ขึ้นได้ถึง ห้า ครั้งนะครับ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสูงสุด แล้วก็จะมี Attack บวก แปด นะครับ stack ครบ ห้า ก็ สี่สิบ หน่วยเป๊ะ แล้วก็มี Status Resist บวก สอง นะครับ ก็ สิบ หน่วยเป๊ะเหมือนกัน แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับจากศัตรูแบบ เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วย ถึงสูงสุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าต้องเก็บ stack ให้ครบนะครับ ไม่งั้นเนี่ยยืนชนบอสไม่ไหวนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีขั้นอัปเกรดต่อนะครับ อยู่ใน job สี่ ก็จะเป็น Advanced Holy Charge นะครับ คือสกิลนี้ก็จะทำให้ตัวของสกิล Divine Charge นะครับ ตีมอนได้เยอะขึ้น เพิ่มขึ้นอีก สอง ตัวนะครับ ในระยะโจมตี แล้วก็จะส่งผลให้ Blast นะครับ กับตัวของ Divine Charge เองด้วยนะครับ เพิ่มจำนวนฮิตที่มีอยู่นะครับ จาก สิบ เป็น สิบเอ็ด หรือจาก สี่ เป็น ห้า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวของ Damage เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับจาก สอง เป็น ห้า นะครับ Attack ก็เปลี่ยนจาก แปด เป็น สิบสอง แต่ว่า Status Resist กับ Reduce Damage เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นจากจาก สอง ห้า stack เป็น สิบ นะครับ ก็กลายเป็น ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จาก แปด เป็น สี่สิบ แล้ว แล้วก็กลายเป็น สิบสอง หกสิบ นะครับ วนกลับมาที่ Mobility นะครับ ก็จะมีสกิลที่ชื่อว่า Rush ใน Job สาม นะครับ จะเป็น Forward Dash ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ตัวละครหันหน้าไปทางไหนก็จะพุ่งไปทางนั้นนะครับ ต่อไปเป็นสกิล Divine Charge นะครับ สกิลนี้จะทำการทุบเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลย แล้วก็สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลเคลียร์มอนนะครับ ได้ตั้งแต่คลาสสามเลย ก็จะใช้ตลอดเลยนะครับ ในการเคลียร์มอนกับสกิลนี้ แล้วต่อไปเนี่ยก็คือสกิลชื่อว่า Blast นะครับ สกิลนี้เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ตีบอสนะครับสำหรับอาชีพ Paladin แล้วก็มันจะอยู่ใน job สี่นะครับ ต่อไปเนี่ยคือมันจะมี combo ต่อจากสกิลของ Divine Charge นะครับ ชื่อว่า Divine Stigma สกิลนี้เนี่ยก็คือมันจะมีท่าเสริมให้กับ Divine Charge นะครับ เวลาที่เราทุบออกไปแบบแบบนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์พุ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี cooldown โชว์ขึ้นที่มุมบนขวาจอนะครับ ทีนี้ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมี Passive Effect นะครับทำให้ Divine Charge เนี่ยแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่านี้เนี่ยมันเขียนว่า Holy Charge นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนผิดนะครับใน patch นี้ <laughs> นะครับ ก็สมองผมนี่บินไปแล้วนะครับ Divine Judgment นะครับ สกิลต่อไป สกิลนี้เนี่ยจะเป็น Passive ของ Blast นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเก็บ stack นะครับ มันจะมี debuff ขึ้นที่หัวมอนแบบนี้นะครับ คูณสอง คูณสาม คูณสี่ แล้วก็ครั้งที่ห้าเนี่ยก็จะเป็น damage ระเบิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระเบิดที่ระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำ damage สิบครั้ง แล้วก็มีค่าเจาะเกราะเสริมจาก Passive เจาะเกราะของเราบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ สกิลถัดไปนะครับ เอช พี Recovery สกิลนี้จะเป็นสกิลฟื้น เอช พี ตัวเอง แต่ว่ามันจะฟื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรก แล้วค่อยๆลดลงทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนเหลือ heal ได้สูงสุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมี stack เป็นระยะเวลาขึ้นที่มุมบนขวาจอตรงนี้นะครับ ก็จะต้องรอให้ระยะเวลามันลดลงเพื่อที่จะให้ stack มันลดลงนะครับ ต่อไปนะครับ Combat Order สกิลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน buff ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของของเกมนะครับ สกิลนี้เนี่ยมันจะบวกขั้นของสกิลเพิ่มขึ้นอีกสองเลเวลนะครับ ใน job สี่ และสกิลนี้เนี่ยสามารถให้เพื่อนได้ด้วยนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับผลของการบวกเลเวลใน job สี่ ขึ้นไปด้วย บางอาชีพเขาก็อาจจะได้ตัวของ damage boss เจาะเกราะ Attack เปอร์เซ็นต์ Damage เปอร์เซ็นต์ ครบเครื่องเลยนะครับ รวมไปถึงสกิลโจมตีของเขาและ Maple Warrior เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ สกิลที่ชื่อว่า Bracing Armor นะครับ สกิลนี้เนี่ยสำหรับผมคือเป็นสกิลไฮไลท์ของอาชีพ Paladin เลยนะครับ คือจะทำให้เรามีเกราะนะครับ อยู่ได้ เก้าสิบ วิ มันจะสามารถบล็อก damage ได้ สิบ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น damage แบบ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเป็นการบล็อก หนึ่ง ครั้ง แต่ว่ามันจะบล็อกแค่ลด damage เอช พี เปอร์เซ็นต์ อันนั้นเนี่ยลงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะต้องรอเมื่อระยะเวลา buff เนี่ยหมดไปนะครับ หรือว่าเกราะแตกครบหมดแล้ว สิบ ครั้งนะครับ ก็จะต้องรอ cooldown สามสิบ วินะครับ เพื่อที่จะ generate เกราะขึ้นมาใหม่ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเลเซอร์ของ Lotus เนี่ย คือโดน เอช พี เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของเรานะครับ ก็พอมีเกราะอันนี้เนี่ยก็คือทะลุได้เลยนะครับ ทะลุผ่านได้เลย ต้องทะลุไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า damage hit ของเลเซอร์เนี่ยมันรัวนะครับ ก็เราจะรอดตายแบบนี้เลยนะครับ พอเกราะแตกเนี่ยก็ต้องรอ สามสิบ วินะครับ เพื่อให้มันเกิดเกราะขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ สกิลชื่อว่า Sanctuary นะครับ ก็จะเป็นการทุบค้อนระยะกว้างๆมากๆนะครับ ทำ damage เยอะมาก ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ถ้าเป็นศัตรูเป็นบอสเนี่ย ก็จะโดน damage บอสเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้สกิลนี้อยู่เนี่ย เราจะไม่กระเด็นนะครับ เราจะไม่กระเด็นถอยหลัง หรือว่าโดนย้ายตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับ ยกเว้นโดนย้ายด้วย teleport นะครับ ต่อไปนะครับ สกิลที่ชื่อว่า Magic Crash นะครับ สกิลนี้จะเป็นการทำลายพวก buff ประเภทกันกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเวท แล้วก็สะท้อน สะท้อนกายภาพ สะท้อนเวทนะครับ ก็ตัวอย่างเนี่ยก็คืออย่างเช่นผมไปสู้กับฮิลล่านะครับ แล้วก็จะมี barrier แบบนี้นะครับฮิลล่าไล่ขึ้นมาเป็นสะท้อน แล้วผมก็กด Magic Crash นะครับ ก็จะทำลายโล่อันนี้ทิ้งไปเลย ต่อไปนะครับ สกิลชื่อว่า Divine Blessing นะครับ สกิลนี้ก็จะเพิ่ม Final Damage เป็น buff ให้กับเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าไปใน status เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี Combat Order นะครับ ก็จะบวกเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ สกิล Guardian Spirit อันนี้ก็จะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมา แล้วก็เรากับเพื่อนเนี่ยจะได้ iframe นะครับ สิบ วินาที ตอนที่ชุบขึ้นมาจำนวนการตายเนี่ยก็ยังลดลงเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ buff duration เนี่ยไม่มีผลกับสกิลนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบ วินาทีแบบเป๊ะๆเลย ต่อไปนะครับ สกิลชื่อว่า Sacrosanctity นะครับ สกิลเนี้ยเป็น iframe นะครับ อยู่ได้ สามสิบ วินาที แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้ปุ๊บ แล้วเรากดถอนออกเนี่ย มันจะลด cooldown ให้กับเรา สี่สิบห้า วิ แล้วคูณไปอีก ห้า วินะครับ คูณไปอีก ห้า ก็จะได้วินาทีที่เหลือนะครับ ของของสกิลที่มีระยะเวลา buff ของของมันอยู่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีระยะเวลา buff อยู่ สี่สิบ วินาที แล้วเรากดยกเลิกนะครับ เราก็จะได้ cooldown ลดลงประมาณ สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะทำให้ cooldown ของของสกิลเนี้ยสัมพันธ์กันกับสกิล burst ด้วยนะครับ สถานการณ์ที่จะใช้สกิลเนี้ยจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันมีอยู่สองกรณีนะครับ ก็คือสถานการณ์แรกก็คือจะเป็นตอนที่เรากำลังจะโดนอะไรสักอย่างที่ทำให้เราตายนะครับ ภายใน หนึ่ง วินาทีหรือว่าภายใน สอง วินาทีก่อนที่เราโดน damage นั้นแน่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดสกิลนี้แล้วก็พอสกิลนั้นโดนไปแล้วก็ปิดสกิลนี้นะครับออกเพื่อที่จะทำให้ cooldown มันลดลงให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเราเปิด buff ในการ burst ทุกๆอย่างครบหมดแล้วนะครับ แล้วเรากดสกิลเนี้ยซ้ำอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็กระโดดเข้าหาบอส แล้วก็ทำการกด binding skill แล้วก็ยกเลิกสกิลนี้ แล้วก็ทำการ burst skill ตามต่อเลยนะครับ ต่อไปนะครับสกิลชื่อว่า Smite สกิลเนี้ยก็จะเป็นการ binding นะครับ หรือว่าจับบอสนั่นเอง สกิลเนี้ยก็คือจะทำให้บอสเนี่ยตัวแข็งไปเลยนะครับ cooldown ก็สองนาที แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีอีกสกิลหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ Final Attack นะครับผมเกือบลืม สกิลเนี้ยมันก็จะมีเลข damage ขึ้นมาสองครั้งนะครับแต่ว่ามันจะแทบแบบมองไม่เห็นเลยนะครับอย่างผมตีวอลลีออนเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่ามีเลข แปดแสน เจ็ดแสน นะครับนั่นแหละครับคือ Final Attack ต่อไปนะครับสกิล Mighty Mjolnir นะครับสกิลคลาสห้า สกิลเนี้ยก็จะเป็นการโยนค้อนออกไปนะครับ ก็ตอนที่โยนออกไปเนี่ยระยะก็ไกลมากนะครับแล้วก็มันจะชิ่งไปโดนตัวอื่นนะครับ แล้วก็ cooldown ของของสกิลมันเนี่ย มันจะมี cooldown สิบสอง วินาทีนะครับเป็น stack charge ของของสกิลมันแล้วก็ stack ได้สูงสุดเนี่ยคือสาม stack ตอนที่เราโยนค้อนออกไปเนี่ย จะต้องรอ สองจุดห้า วินะครับถึงจะโยนค้อนได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ต่อไปนะครับสกิล Blaze Hammer นะครับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการเสกค้อนมาหมุนรอบตัวแบบแบบนี้นะครับ ก็ มันจะทำงานทุกครั้งที่เรา กดใช้สกิลอะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้ Passive ของ Holy Charge เนี่ยมันเด้งขึ้นมานะครับ ทุกๆ Holy Charge หนึ่งชาร์จเนี่ยก็จะทำให้ค้อน เด้งขึ้นมาตามชาร์จหนึ่งชาร์จนั้นนะครับ มีห้าชาร์จก็ห้าค้อนนะครับ แล้วค้อนทั้งห้าอันเนี่ย มันจะยังไม่ได้ทำอะไรได้นะครับแต่ว่าเมื่อเรากดใช้สกิลซ้ำอีกทีนึงเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม Attack Speed ให้เราตามจำนวนค้อนนะครับก็คือเพิ่มได้ห้าเลเวลเลยนะครับ แล้วไอตอนที่ค้อนมันหมุนออกมาแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำ damage รอบๆตัวเราด้วยนะครับก็คือเราวิ่งไปชนมอนปุ๊บมอนโดน damage แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับสกิลชื่อว่า Holy Unity ก็จะเป็นการกาง buff แบบนี้ออกมานะครับ เวลาที่กดซ้ำเนี่ยก็จะมีตัวเลขแบบนี้ขึ้นมานะครับ คือ buff ตัวนี้จะเพิ่ม Final Damage ให้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายิ่งอัพขั้นสกิลของของสกิลนี้ขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มระยะเวลาของของมันเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Final Damage เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปด้วย แล้วก็ มันจะให้ Buff Duration กับ Final Damage อีกเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆ Strength หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขยับขึ้นไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งเนี่ยเราก็กดเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวเลขที่เราต้องการเป็นสมาชิกปาร์ตี้คนที่เท่าไหร่ ก็คือใส่เลขนั้นเข้าไป แล้วเพื่อนก็จะได้ผลของสกิลนี้กับเราด้วยนะครับ แชร์กัน แต่ว่าเพื่อนจะได้น้อยกว่าเราประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown สกิลเนี้ยมันอยู่ที่ เก้าสิบ วิ ผมคิดว่าถ้าอัพไปจนสุดเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่มี cooldown เลยนะครับ ตัวของสกิลเนี้ย มันมีระยะของของมันด้วยนะครับ คือเพื่อนอ่ะต้องมาอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ถึงจะได้สกิลนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนอ่ะหนีออกจากระยะห่างจนเกินไปเนี่ย ผลของสกิลเนี้ยก็จะหายไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Grand Cross นะครับ สกิลเนี้ยก็จะ ดูดเลือดเราหายไปทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะกดสกิลเนี้ยค้างไว้ได้ หก วินาทีนะครับ แต่ว่าตอนที่เรากดค้างไว้เนี่ย เราจะโดน damage เอช พี เปอร์เซ็นต์เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าจะช้าหน่อย แล้วก็ crit rate ของสกิลเนี้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีค่าเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เป็น additional ขึ้นมา ก็คือเรียกว่าเป็นสกิลที่ดีมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ มี attack speed นะครับ มาเกี่ยวกับสกิลนี้ด้วย ยิ่งเรามี attack speed level สูงๆ ก็จะยิ่งทำให้สกิลเนี้ยมันถี่ขึ้นนะครับ
신의 권능을 느껴라.
ต่อไปนะครับก็จะเป็น Hyper Passive นะครับ ผมก็ จะมีอยู่ สอง กรณีของของผมนะครับ ก็คือ ผมจะอัพ Divine Charge เนี่ย เอาไว้เพื่อฟาร์มมอนนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นตัวหลักเนี่ย ผมไม่แนะนำว่าให้อัพ Divine Charge เลยนะครับ หรือว่าอาจจะมีไว้อย่างน้อยขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของตัวนี้ ก็คือเพิ่มจำนวนแถวฮิตนะครับ เพราะว่า มันยังใช้อยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะระเบิดตัวของ Stigma นะครับ Divine Stigma แล้วก็ตัวบาร์เนี่ยก็คืออัพไปเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้เป็นตัวหลัก ทั้ง damage เกือบจำนวนแถวนะครับ แล้วก็ Sanctuary เนี่ยก็คืออัพไปให้เต็มเลยนะครับ สามอัน เพราะว่า Sanctuary เนี่ยใช้ได้บ่อยมากนะครับ ประมาณ สิบ วิก็ทุบได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็สรุปเลยก็คือแยกกันนะครับ สายตีบอสก็ลงบาร์อย่างเดียว แล้วก็ Sanctuary นะครับ ส่วนสายตีมอนก็ลง Holy Charge ผสมกับ Sanctuary นะครับ ต่อไปนะครับ Passive แล้วนะครับ ก็จะมี Shield Mastery สกิลเนี้ยเวลาที่เราถือโล่เนี่ย เราจะได้ Status Resist นะครับ บวก สี่สิบ หรือว่าถือ Rosario นะครับ ก็จะมีก็คือเป็นอาวุธรองนะครับของของอาชีพ Paladin ในแบบฉบับของของอาชีพของเขาเอง แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ถือโล่จะดีกว่า เพราะว่าโล่เนี่ยมันตีบวกได้นะครับ มันเอา scroll เข้าไปได้แล้วก็มันยกดาวได้ แล้วมันจะมีสกิลที่สัมพันธ์กันอีกสกิลหนึ่งนะครับ ต่อจาก Shield Mastery ก็คือ Paladin Expert สกิลเนี้ยก็จะทำให้เราได้ Mastery เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มี Crit Rate สี่สิบ Crit Damage สิบห้า แล้วก็ค่า ไอ อี ดี นะครับ เป็นแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับใน status นะครับ มันเขียนว่า bypass chance to bypass แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือ passive ไอ อี ดี นะครับ หรือว่า ignore enemy defense นะครับ แล้วก็ final damage เนี่ยบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆเข้าไปเลย แล้วก็มีรวมผลกับ combat order ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปรวมตรงรวม passive อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ถือเป็นอาวุธหนักมือเดียวนะครับ ก็คือค้อนมือเดียว เพราะว่ามันจะทำให้เราได้รับค่า crit damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ค่าเจาะเกราะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Mastery อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าการถือมือเดียวเนี่ยมันจะได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ถ้าถือสองมือเนี่ยก็จะได้ผลน้อยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าค่า Attack จะสูงกว่าเนี่ย แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็คือควรจะถือในมือเดียวนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยดัน drop เป็นแบบสองมือนะครับ จากบอสอาเคชิ แล้วก็เลยคิดว่าเออไม่ได้ปั้นเป็นตัวหลักนะครับ ผมก็เลยเอามาเก็บเลเวลเฉยๆนะครับ แล้วก็มันมีค่า Attack สูงนะครับ มันก็เลยทำให้ตีมอนสบายนะครับ เพราะว่ายิ่งค่า Attack สูงเนี่ย มันก็ one hit ได้ดีกว่านะครับ แต่ ดี พี เอส โดยรวมเนี่ยก็ถือมือเดียวนะครับ จะดีกว่าเวลาตีบอส แล้วก็รวม Passive นะครับ ก็จะมารวมตัวของ Mastery นะครับ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Final Damage เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี้ที่มันมีจุดแปดสองเนี่ยมันไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับ แต่ว่าใน status ของผมเนี่ยมันขึ้นเป็นแบบแบบนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะรวมกับตัวของสกิลที่ชื่อว่า Divine Blessing ไปแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่ได้รวมกับของคลาสห้านะครับ แล้วก็ Crit Rate เนี่ย อันนี้ก็จะรวม Combat Order ไปแล้วนะครับ ก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของตัว Paladin Expert แล้วก็ Crit Damage เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวม Combat Order แล้ว ค่าเจาะเกราะก็จะรวมกับการถืออาวุธมือเดียวเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ Combat Order ส่วน Boss Damage เนี่ย คือมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จริงนะครับสำหรับ Paladin แล้วก็มี Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวม Holy Force เข้าไปแล้ว แล้วก็ Union ของอาชีพ Paladin คือ Strength บวก แปดสิบ นะครับ ต่อไปก็เป็นหัวข้อการตีมอนนะครับ ก็ผมจะใช้ Divine Charge นะครับ แหมผมเกือบจะพูดผิดเป็น Holy Charge แล้วนะครับ <laughs> ก็จะวนด้วยการกดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตัวของ Sanctuary เนี่ยทุบกลางแมปให้มันโดนแบบหลายๆตัวนะครับ แล้วก็ Mobility ก็เน้น Flash Jump เป็นหลักนะครับ อาจจะมีกด Up Charge เอ้ย Up Jump นะครับ แล้วก็กดตัวของ Flash Jump ต่อเนี่ยเพื่อส่ง Mobility ให้มันพุ่งไปไวๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เหมือนกำลังจะตกพื้นเนี่ย ตอนที่ลอยตัวกลางอากาศสูงๆนะครับ เกมนี้เวลา Flash Jump พุ่งไปเนี่ยมันจะมันจะพุ่งเร็วนะครับ แล้วก็มีปล่อยโยเนียนะครับ ไปในจุดที่แบบผมไว้ใจนะครับ ว่าค้อนมันจะต้องไปถึงตรงนั้นแน่นอน แล้วก็ผมก็จะไปทิศตรงข้ามกันกับที่โยนค้อนโยเนียไปนะครับ แบบนี้ ก็พอเห็นว่ามันไปขวา ผมก็ไปซ้ายนะครับ ก็วน skill แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบ loop ต่อไปนะครับ ผมก็จะตีบอสนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ status ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า Paladin ผมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแบบเอาไว้สู้บอสนะครับ แล้วก็ผมจะจัด union เอาไว้ประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะลงไปที่ด้านของ crit rate นะครับ ให้เต็มก่อน แต่ว่าผมขี้เกียจนะครับ ก็จะไปมันทั้งอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า status ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ในห้องบอสเลย ก็ผมจะลงเป็นระดับ hard นะครับ ผมก็จะตั้งยาก่อนใช้ประมาณ ยี่สิบ ขวดพอ เอาจริงไม่มีนะครับ <laughs> ไม่ได้พกมาเพิ่ม ก็คือด้นสดเลยนะครับ มาถึงเนี่ยผมก็จะเปิด buff นะครับ ให้พร้อมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิด skill buff class ห้านะครับ Blessed Hammer ก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็เราตีให้ Holy Charge มันเด้งไปเลยนะครับ ผมก็เปิด iframe แล้วก็เปิด Grand Cross ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า อ่าอันนี้ผมโลกนะครับ <laughs> แล้วก็ผมก็กด Smite นะครับ แล้วก็โยนโยเนียไป แล้วก็ทุบ Blast ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเริ่มปล่อยตัว Magic Cast นะครับ ก็ปล่อยไปแล้วแหละ เพราะว่า ผมกันไม่ให้บอส ตั้งสะท้อนนะครับ ติดมาจากสมัยก่อน คือสมัยก่อนเนี่ยในการกด Magic Cast เนี่ยเขาให้กดก่อนที่บอสจะได้สกิลเสร็จนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยก็คือเราใช้ Magic Cast อะไล่ไปตอนที่ บอสอะตั้งสะท้อนเสร็จแล้ว แล้ว buff ของบอสเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือทุบเนี่ย Blast ไปเรื่อยๆนะครับ ทุบไป แล้วก็ใช้ Up Jump เนี่ยหลบพวกสกิลตาเลเซอร์ก็ได้หรือว่าทุบพื้นที่เป็น พื้นแบบ ทะลุขึ้นมานะครับ แบบนี้ เราก็ทุบ Blast ไปเรื่อยๆ สลับกับ Sanctuary แล้วก็โยนโยเนียไปเรื่อยๆนะครับถ้าอย่างอันเนี้ยคือผม อันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่า บอสมันตั้งสะท้อนแต่ว่าผมกด Magic Cast เนี่ยแต่ว่ามันขึ้น Resist ที่บอสนะครับ ก็อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม น่าจะเพราะว่าติด สถานะ Binding อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ทุบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนบอสตาย
넘치는 긍지로 널 심판한다.
สุดท้ายนะครับผมก็จะสรุปเกี่ยวกับอาชีพ Paladin เลย ก็ อาชีพเนี้ยคือเรื่องตีมอนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ Sanctuary เนี่ยระยะก็กว้างมากๆ cooldown ก็สั้นนะครับ Divine Charge เนี่ยก็อาจจะแค่แบบว่ามันเป็นสกิล ระยะมุมสูงขึ้นไปข้างบนเฉยๆนะครับ มันเลยทำให้เหมือนกับ อ่ามันก็ยังไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ยังมีตัวของโยเนียเนี่ยไปช่วยโยนแล้วมันก็ชิ่งเป็นระยะกว้างๆนะครับ ไปอุดช่องว่างในการเคลียร์มอนทำให้แบบเคลียร์ได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วยังมีตัวของ Base Hammer เนี่ยเป็นค้อนหมุนนะครับ ก็ช่วยให้มัน เป็น เหมือนกับว่าระหว่างที่เหมือนเก็บชาร์จของตัวโยเนียอยู่เนี่ยก็กด Base Hammer แล้วก็กด Flash Jump พุ่งเข้าไปชนเฉยๆมอนก็ตายนะครับ ส่วนเรื่องตีบอสเนี่ยก็คือน่าจะแค่เสียเปรียบเรื่องของ อ่าระยะโจมตีนะครับ เพราะว่า Blast เนี่ยคือมัน ระยะมันสั้นมากนะครับ มันไม่เหมือนกับอาชีพอื่นที่เขาอาจจะมีระยะโจมตีไกล แต่ว่าเสน่ห์ของ Paladin ก็คือเรื่องของ Damage Reduction นะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือลดเยอะมาก เรียกว่าแทบจะไม่ตายจริงๆ แล้วเป็นอาชีพเดียวเลยที่มี iframe น่าจะนานที่สุดในเกมแล้วนะครับ สามสิบ วิ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ